ห้า จังหวัดใหม่ที่แยกตัวออกมา คุณรู้เรื่องนี้หรือเปล่า ไปดูกัน จังหวัดนครนายก แยกมาจากจังหวัดปราจีนบุรี หนึ่งในจังหวัดภาคกลางของประเทศไทยแห่งนี้ ย้อนกลับไปในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ในสมัยรัชกาลที่ ห้า ได้มีการจัดลักษณะการปกครองใหม่ โดยแบ่งให้มณฑลนครนายก ได้เข้าไปอยู่ในมณฑลปราจีนบุรี จนในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ได้มีการยกเลิกธรรมเนียมเจ้าครองเมือง ให้กลายมาเป็นผู้ว่าราชการแทน หลังจากนั้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก นครนายกก็ได้แยกตัวออกมาเป็นอิสระ และคงสภาพนี้มาจนถึงปัจจุบัน จังหวัดพะเยา แยกมาจากจังหวัดเชียงราย จังหวัดจากทางภาคเหนือแห่งนี้ ในอดีตเมื่อปีพศ สองพันสามร้อยแปดสิบหก เมืองพะเยาได้ถูกตั้งขึ้นพร้อมกับเมืองเชียงราย เพื่อเป็นเมืองหน้าด่านในการต่อตีกับกองทัพพม่า ที่ตั้งอยู่เชียงแสน โดยให้เมืองพะเยาขึ้นตรงต่อนครลำปาง ต่อมาพะเยาก็ถูกโยกให้ไปอยู่ภายใต้การปกครองของเมืองเชียงราย ในฐานะของอำเภอพะเยา วันเวลาผ่านไปถึงปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ อำเภอพะเยาก็ได้ยกสถานะขึ้น กลายเป็นจังหวัดพะเยาในที่สุด จังหวัดยโสธร แยกมาจากจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดในอีสานตอนล่างของประเทศไทย เดิมทีมีชื่อว่าบ้านสิงห์ท่า และมีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า สองร้อยห้าสิบ ปี จนในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ที่นี่ก็ถูกรวมเข้ากับสังกัดมณฑลลาวฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือ และกลายเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี วันเวลาผ่านไปถึงปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็ได้มีการจัดตั้งเมืองยโสธรขึ้น ที่แยกออกจากจังหวัดอุบลราชธานี กลายเป็นจังหวัดยโสธรในที่สุดนั่นเอง จังหวัดหนองบัวลำพู แยกมาจากจังหวัดอุดรธานี หนองบัวลำพู จังหวัดเล็กๆในอีสานตอนบน ที่ในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เมืองกับมุทาไสย ซึ่งในเวลานั้นเปลี่ยนชื่อเป็นเมืองหนองบัวลำพู ได้ถูกโยกเข้าไปอยู่ภายใต้การปกครองของเมืองอุดรธานี ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้มีการประกาศจัดตั้งให้เป็นจังหวัดหนองบัวลำพูขึ้นอย่างเป็นทางการ และแยกตัวออกจากจังหวัดอุดรธานีเป็นอิสระในที่สุด จังหวัดบึงกาฬ แยกมาจากจังหวัดหนองคาย จังหวัดน้องใหม่ล่าสุดของประเทศไทย โดยเดิมทีบึงกาฬเป็นอำเภอชัยบุรี ในเขตการปกครองของจังหวัดนครพนม ซึ่งมีที่ว่าการอำเภออยู่บริเวณปากน้ำสงคราม ต่อมาในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ทางราชการได้ก่อสร้างที่ว่าการอำเภอขึ้นมาใหม่ และโอนการปกครองอำเภอชัยบุรีมาขึ้นกับจังหวัดหนองคาย จนในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บึงกาฬก็แยกตัวออกมาจัดตั้งขึ้นเป็นจังหวัดในที่สุดซึ่งบึงกาฬก็ได้กลายเป็นจังหวัดที่ เจ็ดสิบเจ็ด ของประเทศไทย และเป็นจังหวัดล่าสุดถึงปัจจุบัน ถ้าคุณชอบเรื่องของเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ